สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะ ต้องบอกเลยว่าแฟนคลับเนี่ยต่างก็พากันผิดหวังทั้งประเทศเลยค่ะ แล้วก็บางคนนะคะยัง move on ไม่ได้ อารมณ์มันยังอยู่นะคุณผู้ชมค่ะ เมื่อพระเอกหนุ่มอย่างคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์แล้วก็สาวเบลล่าราณีเนี่ยได้มีการยุติความสัมพันธ์ หลังจากมีการคบหาดูใจกันมานานกว่า 9 ปี ซึ่งเรียกได้ว่าบรรยากาศนี้ท่ามกลางเหล่าบรรดาชาวเน็ตเนี่ยต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นในเชิงผิดหวัง แล้วก็ไม่อยากให้การเลิกราในครั้งนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นจริงนะคะ ซึ่งก็มีหลายคนเลยค่ะคุณผู้ชมที่ถูกโยงในเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ว่าเป็นมือที่ 3 บ้าง เป็นเพราะนู่นเพราะนี่สาเหตุสารพัดสารเพบ้างนะคะ ที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้คุณเบลล่าแล้วก็คุณเวียเลิกกัน ซึ่งแม้ว่าสาวเบลล่าเนี่ยจะมีการออกมาบอกแล้วว่าเป็นเรื่องของคน2คนก็ตามนะคะ งานนี้ค่ะ งานเข้านักแสดงสาวอย่างคุณหญิงธนิจิญญานะคะ ทันทีเลย เพราะว่า เมื่ออยู่ๆเนี่ยก็มีข่าวว่าเธอนั้นเนี่ยหายหน้าหายตาไปซุ่มแต่งงานที่มาเลเซียค่ะ แถมยังมีข่าวโยงไปว่าเธอเนี่ยเป็นลูกสาวของคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์ด้วย เฮ้ย โยงไปได้ยังไงคะ งงมากเลย คืออย่างนี้ค่ะ อยู่ๆนะคะ ก็มีกระแสข่าวว่าคุณหญิงธนิจิญญาเนี่ยดาราสาวคนหนึ่งที่ห่างหายจากวงการบันเทิงไป แอบไปแต่งงานกับแฟนหนุ่มที่มาเลเซียได้ 3 ปีแล้วว่างั้นน่ะ แล้วก็ยังบอกอีกนะคะว่าคุณหญิงเนี่ยเป็นลูกสาวของพระเอกชื่อดังอย่างคุณเวียร์ ศุกลวัฒน์งานนี้ค่ะทำให้คุณหญิงนะคะ โอ้โห อะไรเนี่ยมันไปกันหมดแล้ว ไปกันใหญ่แล้ว สุดจะทนค่ะ ต้องออกมาตอบกลับในทันทีนะคะ โดยคุณหญิงเนี่ย มีการแคปภาพข่าวดังกล่าวนะคะ ลงใน IG Story แล้วก็ได้มีการออกมาเคลียร์ข่าวเมาส์นะคะ ว่าเนี่ยหญิงอ่ะขออนุญาตชี้แจงถึงเรื่องราวนี้หน่อยนะคะ มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยส่งข่าวนี้มาให้หญิงเกือบจะทุกวันเลย วันละ2เว็บ3เว็บบ้างก็มี หญิงก็คอยตามไปคอมเมนต์แก้ข่าวว่าเฮ้ยเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เป็นความจริง รบกวนช่วยแก้ข่าวหรือว่าลบออกไปให้ด้วยนะคะ ซึ่งก็ยังมีบางเว็บค่ะคุณผู้ชมยังนำเสนอข่าวนี้อยู่อีกนะคะ ซึ่งเธอก็ออกมาบอกแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง ออกมาแถลงแล้วนะไม่ได้อยู่เฉยๆนะ ออกมาชี้แจงใดๆนะคะ ซึ่งคุณหญิงบอกว่าหญิงเองเนี่ยไม่อยากให้ทุกคนเข้าใจผิดค่ะ แล้วก็หญิงเองก็ยังไม่ได้แต่งงานเด้อ ส่วนภาพแต่งงานเนี่ยที่เห็นน่ะก็คือเป็นภาพงานที่มาเลเซีย เป็นงานการท่องเที่ยวที่มาเลเซียหรืออะไรเนี่ยแหละค่ะ ถ้าแต่งก็คือจะบอกอยู่แล้วแน่นอน แล้วก็ไม่ได้เป็นลูกสาวพี่เวียนะคะ ตอนนั้นเนี่ยที่ทุกคนบอกว่าเป็นลูกสาวลูกสาวเนี่ยก็คือเล่นละครเป็นลูกสาวพี่เวียค่ะ แล้วก็เมื่อนานมาแล้วด้วย เรียกได้ว่างานนี้นะคะ เธอก็ทนไม่ไหว ออกมาเคลียร์ทุกข้อสงสัยนะคะ แล้วก็ออกมาตอบคำถามว่าเอ้ยจริงๆแล้วเรื่องราวมันเป็นยังไงกันแน่ เคลียร์ชัดมากๆค่ะ งานนี้นะคะ ใครที่สร้างข่าวปลอมทำให้คนอื่นเสียหายเนี่ย ระวังจะถูกดำเนินคดีนะจ๊ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ทุกเรื่องนะคะคุณผู้ชมขาก็ควรที่จะใช้วิจารณญาณในการแสดงความคิดเห็นแล้วก็รับชมรับฟังด้วยนะคะ ว่าเรื่องที่เห็นเรื่องที่ฟังนั้นเนี่ยมันใช่เรื่องจริงหรือเปล่า มันเป็นไปได้หรือเปล่าอย่าไปโยงไปมั่วเดี๋ยวคนอื่นเขาเสียหายจ้ะพี่จ๋าและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม